สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาพบกับองค์แรกเลยดีกว่า ผมฝากกดแชร์ด้วยนะครับ มาพบองค์แรกเลยครับ สมมุติพวกพี่จะปิดองค์ไหนบอกผมด้วยนะว่าองค์ที่เท่าไหร่ราคาไหนและ EP ไหนนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อว่านนะพี่ แปลกพี่ดูขีด บนหัวก็ขีดข้างนี้ก็ขีดครับ พี่เคยเห็นไหมพิมพ์อย่างนี้ แต่พี่ดูจากธรรมชาติดูความเก่าครับ แล้วแท้ดูง่ายนะครับ องค์นี้ขอ 2,300 ครับ พระ 90% นะครับ ต่อไปครับเป็นลังหนังสือนะพี่ เป็นลังหนังสือเล็กนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองลมดำนะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านนะครับ อาจจะผ่านการใช้มาสักนิดนะครับ พี่ดูเซียนวิ่งครับ เก่ากึกครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ วออะไรครับเนี่ย แต่พี่ดูตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ พระแท้ดูง่ายนะครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะพี่ แต่พระกิ่งองค์นี้คือเป็นปี 2500 นะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านก่อนครับ ผมว่าเก่าและดูเป็นธรรมชาติดีนะครับ ที่ผมเอามาคือผมไม่รู้ที่หรอกครับ แต่ของดีแน่นอนครับ พี่ดูรอยตะไบดูเนื้อทองเหลืองครับ นี่ไงที่ผมบอกว่าปี 2500 เพราะอะไรอุดก้นครับ แล้วพี่ดูเก่าดูธรรมชาตินะครับ แท้ดูง่ายนะครับ องค์นี้ขอ 2,300 ครับ พาไปทั้งหน้ารถหรือว่าพาห้อยคอนะพี่ พี่ไปหาที่เอาเองนะครับแต่ว่า ต่อไปครับเป็นปู่ทวดเนื้อตะกั่วนะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่านะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านนะครับ พระสวยนะครับ รอยจมูกบี้ไปนิดหนึ่ง นิดเดียวแค่นั้นนะครับ พระถือว่า 96-97% เลยนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก่านะพี่ องค์นี้ขอ 2,600 ครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ต่อไปครับเป็นเตารีดครับ องค์นี้อาจจะผ่านการใช้มานิดนะครับ พี่ดูหน้าท่านครับ พระแท้ดูง่ายนะครับ พี่ไม่ต้องกลัวผมคัดเอาที่ดูง่ายๆมา องค์นี้ขอ 2,400 ครับ ต่อไปครับ เป็นอาปาเช่ครับพี่ พี่ดูหน้าดูตาท่านดูดินเบ้านะครับ พี่ดูเนื้อหา องค์นี้เป็นแข้งไม่ขีดแม่ แล้วพี่ดูดินเบ้าดูหน้าดูตาท่านครับ รอยตะไบกลืนไปหมดแล้วพี่ นี่รอยช่อชัดเจนนะครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดวัดเอี่ยมวรนุชนะครับ ติดอะไรติดผมครับ วัดเอี่ยมวรนุชปี 06 นะพี่ อาจารย์ทิมผูกเสกนะครับ พี่ดูรอยปั๊มครับ ลมดำเดิมเลยนะพี่ แล้วดูขีบปิ้น วัดเอี่ยมวรนุชปี 06 ครับพี่ องค์นี้ขอ 2,200 ครับ เขาเล่นกันหลายเลยนะครับวัดเอี่ยมเนี่ย ต่อไปครับเป็นปู่ทวดสองหน้านะพี่ พี่ดูเนื้อหา แล้วพี่ดูดินเบ้าครับ พี่ดูเนื้อหา พี่ดูเนื้อแค่นี้ก็น่าจะดูกันออกนะครับ พระใหม่พระเก่าดูบัวท่านครับ พระแท้ดูง่ายเลยนะพี่ พี่ดูบัว ดูคราบดินเบ้าครับ พี่ดูรอยช่อด้านล่างครับ รอยตะไบกลืนไปหมดแล้วพี่ องค์นี้ขอ 3,500 ครับ ต่อไปครับเป็นปู่ทวดเตารีดนะพี่ พี่ดูเนื้อหา ผมว่าดูง่ายนะครับ ที่ผมเอามาแต่ละองค์นะครับ นี่ตอกชอชิงด้วยครับ น่าจะไม่ใช่มา พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ ดูด้านหลังดูความเก่าครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับเป็น ปู่ทวดเตารีดครับ พี่ดูคราบตะกันดูเนื้อครับ โอ้ยแมงยังติดอยู่เลยครับ พี่ดูรอยตะไบครับ เก็บตะไบ รอยช่อครับ องค์นี้ขอ 2,400 ครับ ต่อไปครับ เป็นเตารีด พี่ดู ดูดินเบ้าดูหน้าตาท่านครับ นั้นพี่ดูดินเบ้ายังติดอยู่เลยครับ ดินเบ้าคือจะเป็นฝุ่นละเอียดใช่ไหมพี่ดูติดในซอกอะ พี่ไม่ต้องกลัวผมไม่กักอยู่แล้วพี่อยากเห็นตรงไหนอยากดูตรงไหนตำหนิตรงไหนคือให้ดูหมดนะครับหรือขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ คือผมว่าผมก็ 100% นะครับ ไม่ได้มานั่งหลอกลวงหรือว่า มากักอยู่ครับ พี่จะเอาตำหนิตรงไหนจะดูอะไรตรงไหนบอกได้เลยนะครับ พี่ดูรอยตะไบเกินไปหมดเลยครับ เป็นเนื้ออะไรครับเนี่ย มีผิวไฟด้วยนะพี่ พี่ดู ออกเหมือนผิวไฟเลย องค์นี้ขอ 2,600 ครับ ต่อไปครับ เป็นลังหนังสือนะพี่ องค์นี้เป็นบล็อกวงเดือนนะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านนะ พี่ดูความคม เทดูง่ายนะพี่ผมว่า องค์นี้นะ ใครดูยากผมว่า น่าจะไม่ใช่นะผมว่าเทดูง่ายเลยนะพี่ พี่ดูตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ พี่ดูบัว ความคม องค์นี้ขอ 2,800 ครับ ต่อไปครับ เป็นพิมพ์กลางนะพี่ แล้วพี่ดูองค์นี้นะครับ พี่ดูผิวไม่เปิดเลยครับพระ 100% เลยนะ พิมพ์กลางปั๊มซ้ำนะพี่ พระโคตรสวยอ่ะ นี่ถ้าได้เลี่ยมทองนะพี่ ราคาไปอีกไกลเลยครับ พี่ดูผิวไม่เปิดเลยนะครับ พิมพ์กลางปั๊มซ้ำองค์นี้ ผมว่าพระ 99% เลยอะ พระอย่างสวย องค์นี้ขอ 3,400 ครับ พระ 100% เลยนะพี่ พระ 99% นะสภาพนะครับ ต่อไปครับ เป็นตัวทอกระไหลทองนะพี่ พี่ดูหน้าดูตาท่านนะ กระไหลทองสะท้อนแสงนิดนึง แต่พี่ดูขี้ปิ้นแท้ดูง่ายนะ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะพี่ องค์นี้ขอ 3,800 ครับ และพระองค์สุดท้ายครับ เป็นพระกิ่งเก่าเนื้อสำริดนะพี่ น่าจะเป็นสายวัดสุทัศน์นะหน้าตาอย่างนี้ครับ ถ้าวัดบวรนี่คือจะ อีกแบบหนึ่งนะครับผมว่านะ เป็นกิ่งบาเก่งอะไรอย่างนี้คือ น่าจะเป็นวัดสุทัศน์นะครับ แล้วองค์นี้อุดสะโพกครับ 2-4 กว่าแน่นอนนะอุดสะโพกนี่ เป็นเนื้อสำริดนะพี่ พี่ดูตะไบกลืนไปหมดแล้ว องค์นี้ขอ 4,400 ครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่สนใจองค์ไหนก็โทรหาผมได้เลยครับ 0630800174 ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ